เลือกกันแดดให้หน้าร้อนนี้ชาโคโลจีเป็นกันแดดเนื้อเจลไม่มีน้ำมัน SPF 50 PA 3บวกตัวนี้เหมาะกับคนผิวมันผิวผสมเป็นสิวง่าย Clear Note กันแดดเนื้อเซรั่มซึมง่ายสบายผิว เนื้อสีขาวทาแล้วไม่วอกไม่อุดตันสำหรับทุกผิวเลย ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่าย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดเทอรี่เนื้อไม่หนักเลยเกลี่ยง่ายทาแล้วผิวสวย SPF 50บวก PA 4บวก Beauty of Joseon เนื้อดีมากไม่หนาไม่คาบเนื้อซึมไวมากเหมาะกับผิวแห้งผิวผสมผิวบอบบาง SPF 50บวก PA 4บวก Isn't Tea กันแดดเนื้อเจล คือเนื้อเบาซึมไว เป็นเนื้อที่เหมาะกับทุกผิวเหมือนกัน SPF 50บวก PA 4บวกไดฟูกุเป็นกันแดด tone up ทาแล้วผิวสวยเลย SPF 50บวก PA 4บวกเนื้อจะเป็นสีเบจแบบนี้ แต่ว่าเวลาทาจะรู้สึกว่าเนื้อนุ่มๆไม่หนักผิวสวยมากซิบบิงเป็นกันแดดที่มีบำรุงมีการเติมความชุ่มชื้นใช้ได้ทุกสภาพผิว รวมถึงคนที่เป็นสิวผิวบอบบางผิวแพ้ง่าย SPF 50บวก PA 4บวก Vegetology ทาแล้วเหมือนวอกแต่ว่าเวลาเซ็ตตัวจะได้ผิวธรรมชาติมากแล้ว SPF 50บวก PA 4บวกกันแดด L'Oreal แถบแดง เนื้อเบาซึมไวเลย ใช้ 2 ข้อนิ้วสบาย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดด L'Oreal Glycolic เนื้อเบาซึมง่าย เนื้อคล้ายๆเซรั่มจะได้ผิว glow glow ฉ่ำๆไม่เป็นคราบตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพผิว SPF 50บวก PA 4บวกมิซูมิสีชมพู เนื้อเจลลี่น้ำดึงๆ เนื้อดีมากๆ ซึมไวเกลี่ยง่าย ผิวหลังทาจะเงาๆไม่มันตัวนี้เติมทำเมคอัพได้ SPF 50บวก PA 4บวก Her Highness SPF 50บวก PA 4บวกนะ เนื้อเบามากเกลี่ยง่ายไม่วอกใช้ได้ทุกสภาพผิวจริงๆ แม้กระทั่งผิวมันกันแดดมิเล่กันแดดเนื้อเซรั่มตัวนี้มีบำรุงเป็นเนื้อไฮบริดแล้วก็ซึมไวนะ ทาแล้วผิวไม่มัน SPF ก็คือ 50 PA 3บวกจูบกันแดด tone up คือเป็นกันแดดผิวสวยไม่วอกใช้แล้วว่าผิวจะดูนวลๆขึ้น SPF 50 PA 4บวกกันแดดดรเก่ง เป็นกันแดดเซรั่มนะเนื้อบางเบาซึมง่าย คือเนื้อไม่หนักเลยทาแล้วจะกลืนไปกับผิวไม่มันไม่เป็นคราบด้วย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดล่องหน Beauty Buffet เนื้อเบาๆเลยเวลาทาแล้วว่าผิวจะชุ่มชื้นมันไม่ได้รู้สึกวอก SPF 50 PA 4บวกกันแดดเคที่ดอเป็นกันแดดเนื้อเซรั่มเกลี่ยง่ายๆเลยอันนี้ไม่เป็นคราบเหมาะกับทุกสภาพผิว SPF 50 PA 4บวกกันแดดเมอร์แคร์เป็นเนื้อ water base เวลาทามันจะมีฟิล์มเคลือบผิวด้วยนะเหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่าย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดพลอยพุทธแมรี่เนื้อเบาสบายผิวเห็นปะตัวนี้มีสารช่วยเรื่องฝ้ากระใส่เข้ามาด้วยเหมาะกับผิวธรรมดาผิวระคายเคืองง่าย SPF 50บวก PA 4บวก Can Make Mermaid เวลาเกลี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำเนื้อเบาๆเกลี่ยง่าย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดศรีจันทร์สูตร acne อันนี้เนื้อดีมาก เนื้อเบาเกลี่ยง่าย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดอเลซ่า Tone Up เป็นเนื้อเจลครีมชุ่มชื้นปรับสีผิวดีใช้ได้ทุกสภาพผิว SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดแบ็กยูจาบีเป็นกันแดดที่ทาแล้วผิวสวย SPF 50บวก PA 4บวกกันแดดสูตรน้ำไงเนื้อเขาเลยเบาเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเวลาทาแล้วผิวสวยแบบนี้ อีก 2 ตัวอยู่คอนโดแต่อยากพูดลาวแลบกันแดดเกาหลีเนื้อ essence เนื้อดีมากเหมาะกับผิวแห้งผิวมัน SPF 50บวก PA 4บวกเซรั่มกันแดดสูตรน้ำ Skin 104 SPF 50บวก PA 4บวกเป็นกันแดดที่ทาแล้วผิวสวยเนื้อฉ่ำและนี่คือกันแดดที่ใช้หน้าร้อนนี้ได้เลยแบบเลือกมาให้แล้ว ไม่ใช่ทั้งหมดแต่เยอะมาก